พระภัททิยเถระ หนึ่งในพระสาวกเอตทัคคะ มีจารึกติดไว้บริเวณผนังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์ อยู่ระหว่างหน้าต่างช่องแรกทางด้านทิศใต้ ถัดจากจารึกพระอนุรุทธเถรวัตถุ ภัททิยเถรวัตถุ เรื่องความว่าภัททิยกุมารนี้เป็นโอรสนางกาลีโคธารราชเทวี ผู้เป็นใหญ่กว่าศากยราชทั้งปวง เมื่อวันกษัตริย์หกพระองค์ออกบรรพชานั้น คือพระภัททิยะ พระอนุรุทธะ พระเทวทัต พระอานนท์ พระกิมิละ พระภัคคุ กับนายอุบาลีช่างกลบกเป็นเจ็ดด้วยกัน พระภัททิยะและพระภัคคุ พระกิมิละ พระอนุรุทธะ สี่องค์นี้ได้พระอรหันต์ภายหลังพระอนุรุทธะได้ที่เอตทัคคะยิ่ง ฝ่ายทิพยจักษุญาณ พระภัททิยะได้เอตทัคคะยิ่งฝ่ายมีตระกูลอันสูง เมื่อเจ้าชายภัททิยะทรงออกบวชพร้อมพระสหายอีก5พระองค์ในคราวเดียวกัน ขณะนั้นพระองค์ได้เสวยราชสมบัติสืบศากยวงศ์แล้ว โดยในการบวชครั้งนั้น เหล่ากษัตริย์ศากยะทรงให้นายอุบาลีบวชก่อน เพื่อกษัตริย์ทั้งหกจักได้ความเคารพกราบกรานในฐานะภิกษุที่บวชก่อน ซึ่งเป็นการทำลายมานะ คือละจากความถือตัวว่าตนนั้นเกิดในชาติตระกูลอันสูงกว่าศากยวงศ์ทั้งหลาย หลังจากพระภัททิยะบรรพชาอุปสมบทได้ไม่นาน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เนื่องด้วยความเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรพยายามในการบำเพ็ญสมณธรรม อาศัยอาหารที่ผู้อื่นให้ เลี้ยงชีพวันละมื้อ อยู่ตามโคนไม้ ป่าช้า และเรือนว่างไม่มีผู้คนอาศัย แต่ท่านมักเปล่งอุทานเสมอว่า สุขหนอ สุขหนอ สร้างความเข้าใจผิดแก่ภิกษุอื่นว่า พระภัททิยะนี้เบื่อหน่ายพรหมจรรย์เสียแล้วหนอ จึงหาเรียกแต่ความสุข องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสถาม พระภัททิยะให้เหตุผลที่เปล่งอุทานเช่นนั้น พระทรงรู้สึกว่าบัดนี้จิตใจเป็นอิสระ ไม่มีพันธะใดๆ จากเมื่อก่อนเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีหน้าที่ต้องปกป้องรักษาบ้านเมือง จิตใจนั้นหวาดสะดุ้งกลัวภัยอยู่เป็นนิจ แต่บัดนี้อยู่ตามป่า โคนต้นไม้ หรือเรือนว่าง จิตใจกลับไม่รู้สึกหวาดกลัวภัยอันตรายใดๆอีกแล้ว องค์พระศาสดาทราบเช่นนั้น จึงทรงชมเชย และได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เกิดในตระกูลสูง ด้วยคุณธรรมอันน่ายกย่องนี้ สาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้มีลาภยศเป็นใหญ่ ควรเอาเป็นแบบอย่างในการวางตัว ไม่ถือตัว ไม่ยึดติดกับลาภยศและเงินทอง